สวัสดีท่านผู้ชมนะครับนี่คือเกม Friday Night Funkin' นะอยู่ใน mod Vs Selever นะครับผมอ่า น่าจะเป็น mod fan-made หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะฮะ น่าจะเป็น mod fan-made ของ เออ เออมิดไฟมีแค่โหมด hard โหมดเดียว มีสามเพลงนะฮะ cutscene นะฮะ April Fool เดี๋ยวนะ มันผ่านไปแล้วนี่หว่า อะไรไงก็ตาม เอ้ยกลับมาแล้ว มาแล้วไปเที่ยวกันเถอะ นี่นายต้องการจะแรปอีกแล้วเหรอเนี่ย ว้าวเป็นวันที่โชคดีจริงๆนะเนี่ย อ่า นี่ฉันมีเพลงใหม่ในรอบหลายเดือนแล้วล่ะ อะไรเหรอ ใช่เพลงใหม่ไง ฉันแต่งขึ้นมาเองแล้วล่ะ <laughs> ออกมาเลย อยากฟัง คนเล่นก็อยากเล่น โอ้ มีเพลงใหม่ใช้ได้เลย มีความคล้ายคาสโนวาอยู่บ้าง มันคู่เยอะอยู่ Selever ลุยเดี่ยวเลยฮะ อ่ารอบนี้ เพราะว่าใน mod หลัก Selever มีแค่เพลงเดียวคาสโนวา โอ้ แค่ขยับหูฟังเนี่ย โอ้ my god ผมก็ไม่รู้ว่าจะมารัวอะไรขนาดนี้ เฮ้ยจบเพลงแรกแล้วนะครับ ใช้เลขก็ใช้ได้นะ ไม่ได้ยากนี่จะเกินไปนะ ถ้าเราไม่ไม่เผลอ นะครับ เฮ้ย เก่งมากเลย อีกเพลงไหมครับ มันก็บ่นอะไรนะ เอาล่ะ มาอีกสักเพลงแล้วกันนะ
Three, two, one, go!
เฮ้ยกาซาโนวา เฮ้ยที่สองกาซาโนวา เฮ้ย เอาเพลงหลักมานะ แต่แล้วก็เพลงหน้าน่าจะยากกว่านี้นะ โอเค เฮ้ย ไม่พลาดได้ไงวะ สุดยอด พลาดแล้วเมื่อกี้กระตุก โอเค ผ่านไปได้ดีฮะ อันนี้มันโหมด hard ไง ถ้าเป็น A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  L T จะขนาดไหนคาสโนวาเนี่ย โคตรโหด โอ้โห มันโน้ตเปลี่ยนใหม่นะครับ มันเลยยากพอสมควรนะ เออ โอเค เอาเพลง original มานะครับ คาสโนวานะ เป็นเพลงที่สองนะครับของ week นี้ นะ Selever นะครับ เจ๋งดีนะ เฮ้ยนายทำได้อีกแล้ว ไม่แย่เลยนะเนี่ย ไม่แย่จริงๆ สักมีเพลงอีกเพลงไหมฮะ เอออะไรเลย อีกสักเพลงไหมฮะ อุ้ย มันคุยกับเรื่องหมดแล้ว เพื่อน สักเพลงไหมเนี่ยอะเร็วๆ เพื่อน อีกสักเพลง เพื่อนมีปัญหาอะไรเลย ใช่แล้วมันง่ายมากเลยล่ะ เออ อืมตั้งแต่พ่อแม่ฉันเนี่ยโดนแบนเอามอดไปถึงมอดอีกมอดหนึ่งนะฮะ อืมหรือเปล่าวะเขาพูดถึงมอดนั้นหรือเปล่า เริ่มแล้ว เอาวะเพลงสุดท้าย โอ้โหใจเย็นพวก ใจเย็นพวก โอ้โหโดนทีแตกคือแตกเนี่ยโอ้ยใจเย็น ใจเย็นนะพวก โกแบบซิคุสคิสุด โอเคโอเค โอเคกู้คืนมาได้นะฮะ โอ้กระตุก เชี่ยยังโหดเลย คือหัวชิบหายดูโน้ตสิโดนทีกดทีแตกอะพลาดทีนึงอะ โอ้ ดูหลอดเลือดสิโอ้ my god โอ้ my god กูจะแตกอันนั้นไงกูว่าอะไรกูแตก ทีแหละที่ท้องที่กูแตกแล้ว โอเค พยายามไหมฮะ สแปมยังแตกคืออะไร รอบสุดท้ายแล้ว ที่กูจะใช้บอทเล่นแล้วไอ้เหี้ยไม่ไหววะ เร็วเกิน แต่กูผ่านก็คือผ่านอะแต่ไม่ผ่านก็ให้บอทเล่นอะเออเออ เดี๋ยวมันจะมาอย่างเงี้ยไอ้ที่ไปตั้งตัว อย่างเงี้ยใครจะไปผ่านได้วะดูโน้ตสิ รออะไรก็บุญเลยเฮีย อ่า โอเค ถ้าแตกนี่โคตรเศร้าอ่ะไอ้เหี้ยเล่นมาตั้งนาน กระตุกกันไหม จบสักทีเถอะ ยังไม่จบ มันยากเลยขนาดนี้ กูรอดมาได้ไงไม่รู้ ไม่ผ่านเลยนะเป็นร้อยตัวเนี่ย เล่นไปได้ไงวะ ไม่อย่าแตก yes รอดแล้วโอ้โห อ่ะ เอาล่ะนายมีความสุขหรือยัง ใจแล้วมีความสุขแล้วจบแล้วกลับบ้านแล้วโอ้ดีมากเลย กลับไปไกลๆสติกูซะ นั่นแหละ นั่นแหละกูผ่านแล้ว มีเพลงลับอีกไหม มีพีเพ มี Attack กับ Attack No Lova Attack Lova นี้เพลงอะไร คือเพลงอีหยังวะใช่เดี๋ยวไปเล่นกันนะฮะ
Three, two, one, go!
โอ้โหยันแซน หนักกว่าเก่าอีก หนักกว่าเก่าอีกโอ้โหเอาเพลงแซงผสมกับเพลง Attack โอ้โห อย่า อย่าแตกเชียว โอ้โห กูต้องรอดไอ้เหี้ย กูต้องรอดทำไมกูต้องตายวะ เอ่อเอ่อเอ่อ what เอาเอาเอา what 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 the mail โอเคนะฮะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะตายแบบโอ้ ไม่น่าตายอ่ะเออจริงๆแล้วจริงๆเราผ่านได้แหละแต่แบบ รู้สึกว่า มันยากเกินไปสำหรับผมเนี่ย แล้วคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ